สวัสดีตอนเช้าคุณดุสิต คุณดุสิตที่ว่าจะส่ง ยาพ่นจมูกให้อาตมานั่นนะ ถ้ายังไม่ได้ส่งก็ไม่ต้องส่งนะ เพราะว่า จะย้ายไปอยู่ชัยภูมิ2-3 วันนี่แหละ คงจะไม่ทันได้รับ อาการ กระดูกทับเส้นมันกำเริบมาก ช้าไม่ได้แล้ว ช้าก็อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไป ตอนนี้ลุกขึ้นแทบจะไม่ไหวแล้ว กว่าจะพยุงตัวลุกขึ้นได้แต่ละครั้งนี่โอดโอยเลยละ อาการหนัก ก็คงจะต้อง ขึ้นรถไฟไปลงโคราช แล้วก็นั่ง รถทัวร์จากโคราชไปชัยภูมิ ไม่มีตังค์มากพอที่จะไปเช่ารถ ก็มีอยู่บ้างนิดหน่อย ก็พอไปได้ พอ ช้ากว่านี้ไปก็จะไปไม่ได้ ขณะที่พอลุกได้พอเคลื่อนไหวได้ก็จะพยายาม เพราะว่าอยู่ที่นี่มันจะไม่มีใครดูแล จะย้ายไปอยู่วัดที่ท่าน มีบุคลากรดูแลผู้ป่วยขั้นสุดท้าย ไปฝากชีวิตไว้กับท่าน พระอาจารย์คันชิตอกิญจโน วัดป่าสันติธรรม ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เหนื่อยครับ